สวัสดีครับ พอดีไดสตาร์ท เพิ่งแกะลงมาแล้วก็ จะมา test ดูว่ามันเป็นยังไง เปลี่ยนใหม่แล้วก็จบกว่า เพราะว่าถ้าเราแกะมาเนี่ยเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เนี่ยมันกว่าจะหาได้เนี่ยมันก็ยาก ซื้อยก ยกทั้งชุดนะเปลี่ยนเสร็จแล้วก็แป๊บเปลี่ยนแป๊บเดียว ก็เลยมา test ดู เมื่อกี้อัดวิดีโอนะลืมเปิดไมค์ ก็เลยมาทำการอัดเสียงใหม่ อ่ะ อันนี้เสียบไฟแบตบวกลบ บวกแดง กาวก็ดำ ลบดำ จิ้มดูว่ามีไฟหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้ ขี้เกียจวัดนะ มีมิเตอร์อยู่ ไฟก็ สิบสองจุดห้า ได้อยู่ ถึง สิบสาม สิบสาม ก็เต็มแล้ว กาวก็ไว้ที่ตัวเสื้อตัวไหนก็ได้ จิ้มลงไป อ่า ประมาณนี้ จากนั้นก็ อ่า จิ้มตัวไหนก่อน อ่า จิ้มมอเตอร์ มอเตอร์สายใหญ่ ทองแดงใหญ่ๆนั่นนะ อืม จิ้มไม่มีไฟ ไม่มีไฟ เนี่ย เห็นไหม ไม่ ไม่โหลด โหลด โหลดแต่ไม่ติด โหลดนิดเดียว อืม มันคือการของที่ว่าฐานหมดนั่นแหละ แต่ในคลิปพูด พูดยังไงไม่รู้ อ่ะ ต่อ ต่อ อืม จากนั้น ได้จิ้มโซลินอยด์นะ อ่ะ จิ้ม โซลินอยด์สวิตช์นะ ก็ไม่ถีบนะ ตัวเนี้ย เมื่อกี้ไม่ถีบ ก็โซลินอยด์เนี่ยดูไฟ ไฟจะออกฟ้าฟ้านะ ไฟฟ้าฟ้าเนี่ยคือมันก็โหลดผ่านขดลวดนะ มันไม่ได้ช็อตหรอก ถ้าช็อตจะเป็นไฟขาวๆ แต่มันโหลดแล้วมันไปไม่ได้ อันนี้เคาะๆหน่อย หน้าสัมผัสของแบตเตอรี่ไม่ค่อยดี อืม มาละ อันนี้น่าจะจับ คลิปแอมป์แอมมิเตอร์ ดี ซี แอม อ่ะ คล้องไว้ แล้วก็หาตำแหน่ง ดูว่ามันโหลดกี่แอมป์เนี่ย สิบสองโวลต์อะ สายเล็กแบบเนี้ยที่จริงมันก็แช่ได้เยอะอยู่ สายร้อนก็ปล่อย เนี่ยมันดูดไปแค่ แปดเก้า แอมป์เนี่ยตัวเนี้ย จำเอานะ ในจอเล็กหรือจอตัดต่อมันดูยากผ่านมือถือ อ่ะจิ้มไปทาง บวกนะจะได้เห็นเห็นเลขเป็นบวก เนี่ยประมาณแปดแอมป์ แปดเก้าแอมป์นั่นแหละประมาณนี้โซลินอยด์ก็ กินไปประมาณสิบแอมป์ สิบถึงยี่สิบห้าแอมป์อะโซลินอยด์ทำงานจริงอะ โซลินอยด์ถีบยากตัวเนี้ย อาการของไดตัวนี้คือ อันนี้คือเมื่อกี้แกะมาไงแต่ตอนก่อนแกะไม่รู้หรอกมันเป็นยังไง มันไม่ป๊อกไม่แป๊กเลยอะ ก็คืออาการตัวเนี้ย โซลินอยด์มันอะ ถีบยาก แล้วก็ ถ่านหมดที่แกะตะกี้นะ อันนี้คือยังยังไม่เคยแกะไงตัวเนี้ยเมื่อกี้กะจะว่าจะแกะสดๆพอดีลืมเปิดใหม่ อ่ะต่อต่อต่อ จากนั้นผมไปทำอะไรต่อ อืมยาวๆตามคลิปนะ รู้สึกว่าจะมีไปหยิบพวกเครื่องมือด้วย อ่ะอันนี้เบอร์ ตัวใหญ่เบอร์สิบสอง อืมเอาสายมอเตอร์ออกก่อนสายไฟมอเตอร์ จากนั้น จะว่าจะแกะตัวนี้ แกะโซลินอยด์ตัวเล็กแกะไม่ออก เดี๋ยวสักพักผมจะไปหาตัวตอกตัวนี้แหละ แน่นมาก พยายามพยายาม พยายามพักใหญ่ๆ ไม่ได้ ไขควงเกือบจะไป ก็จากนั้น อ่ะยังเอาแฉกอยู่อ่ะเอ้ยเมื่อกี้แฉกเอาแบนต่อ แบนก็ไม่เข้าเหลี่ยมไม่ลงร่อง ก็ไม่ได้ อ่ะจากนั้นก็เปิดตัวใหญ่เปิดเปิดมอเตอร์เลย เพื่อดูเอ่อเรื่องของ ถ่าน อันนี้เบอร์เบอร์แปด ยังไม่เคยแกะไม่ใช่จะหมุนง่ายๆนะต้องตบนะตบแรงๆนะ เนี่ย จริงผมพูดในคลิปอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เปิดไมค์ หาเหลี่ยมดีๆแล้วตบพัวประมาณนี้ได้ละ นี่รอบนี้ไม่ได้เอาได้ละ แก๊กนิดหนึ่ง อืม ก็ดึงตัว ขดลวดมอเตอร์เสื้อมาออกมา ฝั่งทุ่นฝั่งทุ่น นี่เป็นแผ่นปิดเฉยๆ เนี่ยเจอเศษ เศษของไอตัว ขี้ของถ่านมันเยอะเกินไป หมดแน่นอนแหละ ก็เป็นเฟืองทดรอบ อืม test solenoid ไม่ต้องมีอะไรขัดประมาณนี้ อยาก test ดูว่ามัน ป๊อกแป๊กดีไหมประมาณนี้ เนี่ยลื่นๆเลยเนี่ย <laughs> มันยังสู้สปริงไม่ได้เลย สปริงตัวมันเนี่ย มันดูดไม่ได้ เนี่ย มีโหลดดีอยู่แต่ว่ามันไม่ยอมทำงานก็คือ ขดลวดข้างในนั่นแหละอาจจะ อาจจะเกิดการ รั่วแล้วก็เริ่ม เริ่มรัด รอบไม่ได้ ก็เลย ทำงานไม่เต็มที่ไม่มีแรงดูด ดูดทุ่นเหล็กไม่มีแรงในการสร้างสนามแม่เหล็กให้มากเพียงพอในการดูด ตัวทุ่นเหล็กนั่นแหละ เหล็กของโซลินอยด์ เอาเฟืองออกไปก่อน เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ ก็เลยมาพากแบบแปลกๆนะ อันนี้แบบมั่วๆนะจริงไม่ออกมันมันขัดกันอยู่อยู่ข้างใน ต้องถอดโซลินอยด์ก่อน อ่ะอันนี้ดู เรื่องของถ่าน ถ่านมอเตอร์ ถ่านคาร์บอน อันนี้มันจะยึดมันจะขันยึดจานถ่าน แกะมา ขี้มันเยอะก็เลย ระวังหน่อย เดี๋ยวเลอะ ที่จริงไม่ได้กะจะใช้งานหรอก แค่แกะเล่นเฉยๆอืม เจอขี้เยอะเลย ก็เจอเรื่องของถ่านมันแตกด้วย แตกเลย อืม เอาไว้ที่เดิม นี่ก็ไม่มีอะไร เป็นแค่เสื้อกับแม่เหล็ก แล้วก็แผ่น แผ่นปิดกันในขี้ ขี้ถ่านมันตกไปยังฟันเฟือง ฝั่งหน้า อืม เสียเวลากับไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่เนาะอืม ถ่าน ไหน กล้องอยู่ไหน อ่า เนี่ย มันมีทั้งหมด สี่ขาเนี่ย หายไปทั้งหมด สามขาเรียบเลย เหลืออยู่ขาเดียว เนี่ย ขาบวกเนี่ย ขาบวกมีสองขา ขากาวเสื้อมัน ในกาวในเสื้อมีสองขาแค่นั้นเอง หายหมดเลย สาเหตุหลักคือทุ่นตัวเนี้ยนี่เห็นไหม ที่เป็นฟัน ที่เป็นร่องเนี่ยเห็นไหมมันเกิดการ ไม่รู้มีเศษอะไรไปทำให้มันเกิดการลัดวงจรตรงนั้นนะ มันก็เลยต้มตรงนั้นเลย ทำให้ทุ่นตัวเนี้ยเสียไปเลย <coughs> ถ้าไม่มีใช้ชั่วคราวก็ <coughs> เอาอะไรก็ได้ไปกรีดกรีดมันให้มันขาดออกจากกัน ก็กระดาษทรายเนี่ยต้องแต่งดีๆ ไม่งั้นใส่ไปปุ๊บเดี๋ยวถ่านก็หักอีก เนี่ย อันนี้ถ่านก็เหลือแค่ข้างเดียว ทั้งหมดสี่อันนะประมาณนี้นะ ทำจริงเนี่ยมันจะพูดไปตามเรื่องราว แต่เอามาดูแล้วมาพูดตามเนี่ยมันแปลกๆอยู่ ประมาณนี้แหละ ตะกี้ลืมเปิดไมค์ ผมทำคลิปผมไม่ใช่แนวจะ ทำให้คลิปมันสมบูรณ์นะผมทำไปเพื่ออยากจะแชร์เฉย เก็บเอาไว้ดูแต่เผื่อมาดูทีหลังขี้เกียจเก็บ เก็บวิดีโออยู่ในคอมพิวเตอร์มันเย็นอยู่ในมือถือเกียจเก็บ มันเปลือง เก็บอยู่ในออนไลน์จบกว่า เนี่ยอยากแก้งานก็ คัตเตอร์กรีดนำร่องใช้ไขควง วัดไฟ ที่ปากไอ้ที่มันกวางแบนที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยหนานะกรีดไปเรื่อยๆจนกว่ามันขาดออกจากกันนะตอนนี้มัน เป็นเนื้อเดียวกันละเกิดการช็อตอย่างรุนแรงตรงจุดนี้ เป็นจุดหลักที่ทำให้ ถ่านมันเกิดการแตกผ่านตรงนี้ปุ๊บมันก็แตกตรงนี้ จนถ่านหมดที่จริงการใช้งานมันไม่ได้หมดง่ายๆขนาดนี้หรอก มันค่อยๆหมดอันนี้คืออาการถ่าน ของมอเตอร์มันแตกถ่านคาร์บอนมันแตก ไปโดนจุดตรงนี้ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ย ถ้าเราทำให้มันแยกออกจากกันนั่นแหละแล้วเนี่ย เราต้องวัดทุกขด ว่ามันลงกาวหรือเปล่าเนี่ยต้องวัดให้หมดเลย ที่มันจะเป็นขดลวดเนี่ยแต่เนี้ยแต่ละ แต่ละชุดแต่ละชุดของมันอะวัดหมดเลยถ้าลงกาวก็ไม่ได้ นั่นแหละคือถ้าเรา เอามาซ่อมเพื่อใช้โอ้โหแกะมากว่าจะได้ใส่รถอื้อหือยาวเลย ทั้งทุ่นตัวนี้หนึ่งตัวถ่านจานถ่าน อีกชุด กว่าจะหาได้ประมาณนี้ ยกตัวดีกว่ายกตัวก็ประมาณ สองพัน สองพัน ต้นประมาณนี้ก็ได้ไหมล่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องสายไฟ สายเล็กๆแบบนี้มันก็โหลดโหลดได้อยู่แป๊บเดียวเคยทดสอบอยู่มันก็ได้อยู่ <coughs> สี่ห้าสิบแอมป์เนี่ย จุ่มไปวิสองวิได้อยู่ ตอนนี้กำลังจะไปหยิบ น่าจะเป็นตัวตอกเพื่อที่จะเอาตัวโซลินอยด์นี้ออกมา มันไม่เคยแกะตัวเนี้ย อันนี้คือแกะสดๆมันจะเดินไปประมาณสัก สองสามนาทีไปลื้ออยู่ มัน ทับอยู่ข้างล่างไม่ค่อยได้ใช้ เครื่องมือมีครบแต่ไม่ค่อยได้ใช้ จะใช้ทีนึงก็ รื้อ ส่วนมากของที่ใช้อยู่ข้างล่างสุด ของที่ไม่ได้ใช้จะอยู่ข้างบนสุด ฮ่าฮ่าฮ่านี่ผมพูดเล่นนะ ก็ระหว่างนี้รอ ที่จริงระหว่างเนี้ยในคลิปมันจะเงียบแล้วไปรื้อเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบเนี้ย นะรอต่อไป รอไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบห้า นาที คลิปนี้ยาว ยี่สิบแปด นาที ก็เหลืออีก สิบสาม นาที ขี้เกียจไปตัดมันนะนะ ที่จริงก็ตัดต่อก็น่าจะควร ควร ควรที่จะตัดตรงนี้แหละ แต่ผมอัดเสียงแล้วไง ผมไม่ได้ตัดคลิปก่อนอัดเสียง ก็เลยตามจริงนี่แหละ ที่จริงผมถ่ายวิดีโอผมก็ขี้เกียจตัดต่อ ถ่ายแล้วอัพโหลดเลย มันก็เลยเร็วมาก เน้นเก็บอะไรไว้ดูเล่นๆ เผื่อลืม ฉะนั้นคอนเทนต์ผมเนี่ยคือบางทีมันก็เสียงผมไม่ค่อยเน้นหรอก ถ้าเข้าใจอะประมาณเนี้ยแต่ถ้าเสียงเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันชัดเจน อยากให้มันดังเนี่ยจริงก็ต้องใช้ไมค์ ใช้ไมค์หนีบไว้ที่ตัว ก็จะได้ แล้วก็ถ้าอยู่ข้างนอกมีเสียงรบกวนก็ต้องคุยแบบตะโกนไง อยู่แถวบ้านผม ผมก็ไม่อยากตะโกน แต่ถ้าอยู่บ้านคนอื่นเนี่ยผมอาจจะตะโกนได้อยู่ ต้องไม่เกรงใจไง วันนี้พูดเล่นนะ อ่ะ ไปหาของก็นานเหมือนกันเนี่ย รอไปกี่นาทีแล้วเนี่ย สองนาทีแล้วอันนี้เป็นการอัดเสียงเข้าวิดีโอรอบสอง รอบแรกลืมเปิดไมค์สำหรับใครที่ดูแล้วว่าทำไมมันแปลกๆ มันก็แปลกอย่างนี้แหละ เพราะว่าผมลืมเปิดไมค์ใช้ไมค์หนีบไปที่ตัว แล้วก็ลืมเปิด แล้วก็อัดคลิป อัดคลิปเสร็จแล้วก็เป็นคลิปใบ้ไป รอบนี้ก็เลยมาต้องมาตัดต่อ จริงไม่อยากตัดต่อนะ ตัดต่อเปลืองพลังงาน เปลืองแบต เปลืองทุกอย่างในโลกนี้ เพื่อวิดีโอไม่กี่วินาที ไม่กี่นาทีประมาณนี้ ฉะนั้นผมจะพยายามเก็บอะไรที่มันถ่ายไปปุ๊บ มันใช้ได้แล้วก็ใช้ ใช้ไม่ได้แล้วก็ลบทิ้ง แค่นั้นเอง จริงเรื่องของไดสตาร์ทรู้สึกว่าผมก็ทำไว้หลายคลิปนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปเกิดมา ก็คือคอนเทนต์คือไม่มีเรื่อง ไม่มีชื่อเรื่อง แล้วแต่ว่าอยากจะทำอะไร เจออะไรประมาณนั้น บางที บางทีก็ ทำแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายก็มีเยอะแยะ อ่ะนี่ไงตัวตอกเนี่ย ตอนนี้ก็ เสียบ บล็อกได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่ ครึ่งนิ้ว นิ้วยังได้มีตัวแปลงหมด สามทับสี่อะไรเนี่ยเยอะแยะเลย จัดชุดใหญ่ อันนี้แหละตัวนี้แหละ เป็น แฉกเบอร์ใหญ่แต่ตอกลงไปก็ตอกได้อยู่ พอดีเบอร์ดีๆตอนนั้นตอกเย็นหมดละ ตอกกับ คอมแอร์เนี่ย คอมแอร์เนี่ยถือว่า torque มันเนี่ยโหดสุดๆเลย ตอกเย็นหมด อืมวัดหามุมหาเหลี่ยม อืมกำลังหาอยู่หาตัวที่ดีดีที่สุด น่าจะตัวนี้มั้ง เอาละเจอละ หาที่ตอกละ ตอกใส่กระเบื้องกระเบื้องแตก ตอกแรงจริงๆนะ หาที่วางที่ดีแล้วก็ตอก คอนปอนตัวนี้น่าจะ กี่โลกิโล สองกิโลจำไม่ได้ละ ก็ใหญ่อยู่ให้น้ำหนักดี ลงแบบปึ๊กปึ๊กเลยเช็คก่อนว่าเป็นหมุดเข้าหรือหมุดออก ต้องกดเช็คก่อนนะ เพราะว่าตอกผิด ฝั่งก็กลายเป็น ตอกแน่นเนี่ย ฉะนั้นไอ้ตัวตอกเนี่ยต้องเช็คก่อน ถ้ากดแล้วรู้สึกว่ามันลงไปเยอะก็เดี๋ยวมันหมดเกลียวมันก็ไม่มีผล ให้มันพอดีพอดี ได้ละหนึ่งอัน ตอกแรงเหมือนกันนะตอกปั้งเลยนะ ไม่ตอกไม่ออกนะไขควงธรรมดาเนี่ย อืมเรียบร้อยได้ละ กุ๊บกุ๊บถ้ามีตัวตอกนะ ถ้าไม่มีตัวตอกก็ น่าจะยาก ถึงขั้นต้อง ใช้ลูกหมูในเจียออกเลยแหละ อืม ยี่ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว ใกล้จบคลิปใบละ อืมนี่ก็เป็นเห็นไหมอันนี้ก็เป็นทุ่นโซลินอยด์ ที่เป็นตัวสลักเป็นตัวในการทำหน้าที่ในการเป็นสลักในการ ดูด ดึงดูดอ่ะ สปริงจะดันมันไว้ จะใช้งานมันก็ดูดกลับมา ฉะนั้นมันต้องมีแรงดีในการ แรงดีมากในการโดดสู้สปริงด้วย มันดูดเตะ เตะฟันเฟืองให้ไปข้างหน้าไปหา ไอตัวไฟวินตัวนั้นไงเป็นฟันตัวนั้นอะสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย มันจะต้องเตะเข้าไปเข้าร่องแล้วก็พอมันเข้าสุด ตัวหน้าสัมผัสสะพานไฟก็ทำงานมอเตอร์ก็ทำงานพอดี มันต้องเข้าก่อนนะมอเตอร์ถึงจะหมุนประมาณนี้มันก็คิดมาดีนะเขาวิศวกรเขาคิดมาดี อันนี้เช็ค เช็คว่า ดูสิมันยังถีบกลับมาไหมประมาณนี้ เนี่ยไม่มีแรงถีบ สาช่วย เนี่ยยังไม่ถีบประมาณนี้ อืมยังไม่ได้ ยังไม่ปัก ปักเนี่ย จริงถ้ามันดีมันดูด ระยะได้มันดูดปักปักแรงมาก สิบแอมป์ สิบห้าแอมป์ ยี่สิบแอมป์เนี่ย ดูดแรงๆเลย อ่า ลองดูสิ ถึงไหนละ อ่ะใส่สปริงเข้าไป ใส่ทุ่นเหล็กเข้าไป นี่ไงมันต้องดูดเข้าไปข้างในปักเลยนะ กดให้ถึงระยะประมาณสัก เท่าของจริงประมาณนี้ ช่วยกดนิดนึง เราจ่ายไฟปุ๊บมันก็ เป็นสนามแม่เหล็กแค่นั้นเองก็เป็นแม่เหล็ก แล้วก็ดูดทุ่นตัวนี้ ทุ่นเหล็กเปล่าๆเนี่ย ไม่มีแรงใช่ไหม กดเกือบสุดนะถึงจะไปอ่ะถึงจะเข้าไปได้ เนี่ย เข้าแบบไม่มีแรงนะเข้าแบบอืดอืดประมาณเนี้ย ก็คือตัวมันนั่นแหละขดลวดของมันนั่นแหละ ช็อต ทำให้รอบสั้นลงแล้วก็ไม่มี กำลังในการดูดแค่นั้นเอง เท่าที่เดา นี่นะ แรงน้อยมาก นี่ไงพอเราแกะมา ต้องเปลี่ยน โซเลนอยด์ตัวนี้ต้องหาหาให้เจอ หาหาอะไร หาเทียบไม่เจอหรือว่าตรงรุ่น ต้องเป็นจานไอ้ต้องไปเปลี่ยนไอ้จาน จานของแปลงถ่านอีก ทุ่นอีก จบหรือเปล่าประมาณเนี้ย ตั้งสามรายการ พอหาสาม สามรายการครบหรือว่าหาสองรายการแล้วทุ่นเนี่ยดัดแปลงเอา ก็ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่าเสียเวลามากเลย ประมาณเนี้ยก็เลยเลือกซื้อใหม่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่รถผมนะรถรถคนอื่น ผม ส่งลิงก์ เล้งตัวใหม่ให้เขาซื้อมาผมก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนแป๊บเดียวเอง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง น็อตสองตัวแล้วก็ ต่อสายไฟแล้วก็ แป๊บเดียวเอง พร้อมพร้อมขับ จบแล้ว เนี่ยดูดิ มามาแกะเนี่ยยังไม่ได้ใส่รถนะเนี่ย เอาจริงๆถ้าเรามาแกะแบบนี้แล้วก็มาหาของแล้วกว่าจะได้ใส่รถเนี่ย ครึ่งวันนะ แกะเสร็จอะไรเสียไปหาไปซื้อมาเนี่ย แล้วยิ่งมาต้องไปหาของออนไลน์ไปโอ้ ไม่ได้กินอ่ะ ฉะนั้นรถใช้งานเนี่ย รถหาเงินบางทีได้วันละหลายพัน อันนี้แค่สองพันเนี่ย ซื้อปึ้งจบเลยประมาณนี้ อันนี้คือแค่เป็นกรณีกรณีศึกษา ในกรณีที่เรา อยู่ในแหล่งที่เราหาของไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้ แปรงถ่านก็อาจจะ ตัวไหนไม่รู้อะของรุ่นไหนไม่รู้อะ ขอให้มันมี สายไฟโผล่มาเนี่ย จับจับ จับ ฝนฝนใส่ใส่เข้าไป หาตัวที่มันใหญ่หน่อยถ้าเล็กเกินไปไม่ได้ ค่อยๆฝนฝนให้มันเข้าร่อง ก็ประยุกต์ได้อยู่ ส่วนทุ่นก็ ขัดดีๆเช็คดีว่ามัน มันรั่วลงกราวไหม มีทุ่น มี แปรงถ่าน มีโซลินอยด์ สามรายการ โซลินอยด์ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะมันซ่อมไม่ได้ ตัวนี้เป็นตัวซีลอยู่ข้างใน เนี่ยต้องกรีดตัวนี้ให้ขาดกันขาดออกจากกัน แล้วก็ ขัดแต่ง ถ้ามันยุบไปเยอะเป็นหลุมก็ต้อง ต้องขัดให้เกิด ขัดให้พ้นไอ้ให้หลุมให้มันเกิดการ slope อ่ะ เพื่อที่ว่าให้แปรงถ่านนะ มาถึงตรงนี้จะไม่หักอีก อันนี้คืออาการของตอนแรกมันเกิดการช็อตตรงนี้ แปรงแปรงถ่านมาถึงก็หักหักหักไปเรื่อยๆจนหมด ก็ไม่หมด ฉะนั้นเนี่ยนี่แปรงถ่าน มีโซลินอยด์อีกใช้ได้ก็แค่เสื้อแม่เหล็ก กับฟันเฟืองตัวนี้นี่ก็เช็ควันนี้เป็นวันเวนะ บางบางทีก็รูดนะบางทีเหมือนนั่นเนี่ยเหมือนจักรยานอะ วันเวเหมือนจักรยานนะมันเราปั่นจักรยานนะตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้ดีอยู่ แล้วบางทีมันก็มีรูดด้วยนะ รูดไม่ยอมไปสตาร์ทดังฟีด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 มอเตอร์หมุนอย่างดีเลย แต่ไม่วิ่งเข้าที่ไอตัวไฟเวียน วิ่งเข้ามั้ง มันเตะอยู่นี่ แต่มันไม่หมุนเนี่ยมันไม่มีแรงหมุน มันหมุนฟรี อืมตัวนี้ได้ นี่เป็นอะไร เป็นอะไรคือตัวนี้แหละ ส่วนแม่เหล็กมันตัวนั้นนะกับเสื้อตัวนั้นนะ ไม่ไม่พัง ฟันเฟืองที่เป็นทดก็ไม่น่าจะแตก อะไรหลักๆจะมีสี่ชิ้น แปรงถ่านไอตัวนี้ ตัวสไลด์ตัวนี้ แล้วก็ทุ่น แล้วก็โซลินอยด์